เคยสงสัยกันไหมคะว่า การเทรดให้รวยเหมือนระดับตำนานเนี่ย มันเป็นพรสวรรค์ หรือว่าเป็นทักษะที่เราเออสอนกันได้คำถามนี้เลยค่ะนำไปสู่การทดลองที่เอ่อกลายเป็นตำนานเลยในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะคะ เรียกว่า Turtle Traders หรือนักเทรดสายเต่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ อ้างอิงจากหนังสือ Way of the Turtle ของ Curtis Faith ซึ่งเป็นหนึ่งในเต่าที่เก่งมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีบทวิเคราะห์อื่น ๆ ด้วย เพื่อจะมาดูกันว่าแก่นสำคัญคืออะไร แล้วหลักการพวกนั้นเนี่ยเอ่อปัจจุบันยัง work อยู่ไหม
ใช่ครับ เรื่องนี้มันเริ่มจาก สอง เทรดเดอร์ระดับเซียนเลยนะ ริชาร์ด เดนนิส กับวิลเลียม เอ็กคาร์ดเขาพนันกัน คือเดนนิสเชื่อมาก ๆ ว่า เฮ้ย เขาสอนคนธรรมดาให้เทรดเก่งได้นะ
อ๋อเหรอคะ
แต่เอ็กคาร์ดบอกไม่น่าใช่ มันเป็นพรสวรรค์มากกว่า เลยเกิดเป็นเดิมพันขึ้นมา เปิดรับคนทั่วไปมาฝึกเลยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ การทดลองเนี้ย
เขาก็รับคนมา สิบสี่ คนนะคะ พื้นฐานหลากหลายมาก ส่วนใหญ่คือไม่เคยเทรดเลยด้วยซ้ำ เรียกว่ากลุ่มเต่านี่แหละครับ ฝึกแค่ สอง อาทิตย์เองนะ ที่ชิคาโก
แค่สองอาทิตย์
ใช่ครับ สอนระบบเทรดตามแนวโน้มหรือ Trend Following กฎนี้ชัดเจนมากไม่ซับซ้อนเลย คือแบบว่าซื้อเมื่อราคาทำจุดสูงสุดใหม่ เช่นในรอบ ยี่สิบ วัน แล้วก็ขายเมื่อราคาทำจุดต่ำสุดใหม่
อ๋อ เน้นความเรียบง่ายเป็นระบบมาก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ หัวใจเลยคือใช้ระบบแบบกลไก mechanical system ตัดสินใจแทนอารมณ์ไปเลย แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การบริหารความเสี่ยงที่เข้มงวดสุด
บริหารความเสี่ยงเนี่ยเขาทำยังไงเหรอคะ
ๆ ก็เช่นกำหนดขนาดสัญญา หรือ position sizing ตามความผันผวนตลาดตอนนั้น ใช้ค่า เอ ที อาร์ เข้ามาช่วยคำนวณ เพื่อให้ความเสี่ยงแต่ละครั้งอะครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์คงที่ของพอร์ต ไม่ว่าตลาดจะเหวี่ยงแรงแค่ไหน
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็กระจายไปหลาย ๆ ตลาดด้วย
ใช่ครับ กระจายความเสี่ยงไปเยอะ ๆ เลย
โห ระบบชัดเจน บริหารความเสี่ยงเป๊ะ แล้วผลลัพธ์ตลอด สี่ ปีเป็นไงบ้างคะ เห็นว่าตัวเลขนี่โอ้โหเลย
น่าทึ่งจริง ๆอะครับ คือเหล่าเต่าทั้งกลุ่มทำกำไรรวมกันได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ฮะ ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน
ครับ เฉลี่ยแล้วปีละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่ครับ อย่าง Curtis Faith คนเขียนหนังสือเนี่ยทำกำไรส่วนตัวไปกว่า สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ก็พิสูจน์คำพูดของเดนนิสเลยว่าการเทรดเก่งๆ เนี่ยสอนกันได้จริง ๆ
โห ตัวเลขมันเหลือเชื่อมากค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี อะไรคือปัจจัยสำคัญจริง ๆ คะ ที่หนังสือ Way of the Turtle เขาชี้ว่าเป็นเคล็ดลับความสำเร็จ ขอแบบแก่น ๆ เลยค่ะ
ครับ มีหลายข้อเลยแต่ถ้าแบบเด่นๆ ที่เฟสย้ำบ่อยๆ นะครับ คือ หนึ่ง. ความเรียบง่ายขั้นสุด ระบบไม่ซับซ้อนนี่แหละทำตามได้จริง ทนทานด้วย เฟสก็บอกประมาณว่าวิธีง่ายๆที่ทดสอบมาดีแล้ว ใช้ดีๆ เนี่ย ชนะวิธีหรูๆซับซ้อนได้เสมอ
อืมอืมอืม
สอง. สงครามภายใน คือจิตวิทยานี่แหละ ด่านหินเลย การทำตามกฎเป๊ะๆอย่างมีวินัย โดยเฉพาะตอนขาดทุนนะครับ ยากสุดไม่ใช่ตัวกฎหรอก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ช่วงเจ็บตัวนี่ใจมันจะแกว่ง
ใช่ครับ เฟสบอกชัดว่าเทรดดีไม่ใช่แปลว่าต้องถูกทางตลอดนะ แต่คือเทรดให้ถูกต้องตามระบบ อีโก้หรืออัตตานี่แหละศัตรูตัวจริงเลย
น่าคิดมากค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ก็ สาม อยู่รอดก่อนหรือ survival first บริหารความเสี่ยงต้องมาก่อนเสมอ เป้าหมายแรกคือต้องอยู่รอดในสนามให้ได้ ขาดทุนเป็นเรื่องปกติของเกม ไม่ใช่ความผิดพลาดส่วนตัว
อืม
และ สี่ คือคิดแบบความน่าจะเป็น มองเกมยาวๆ โฟกัสที่ความได้เปรียบหรือ edge ของระบบในระยะยาว ไม่ใช่วัดผลการเทรดต่อเทรด
โห บทเรียนดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่ทีนี้คำถามสำคัญเลย ตลาดมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้วกฎเดิมเป๊ะ ๆ เนี่ย มันยังใช้หาเงินได้ไหมคะในปัจจุบัน
อ่า อันนี้น่าสนใจมากครับ มีคนทำ backtesting หรือทดสอบย้อนหลังดูนะ พบว่าถ้าใช้กฎดั้งเดิมเป๊ะ ๆ เลยนะครับ กับตลาดช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย ผลตอบแทนรวมติดลบ
อ้าว จริงเหรอคะ ติดลบเลย
ใช่ครับ ติดลบ
งั้นก็แสดงว่าหลักการเก่าใช้ไม่ได้แล้วสิคะ
เอ่อไม่เชิงครับ แต่ต้องปรับปรุง คือการทดสอบเดียวกันเนี่ยเขาก็ลองปรับกฎบางอย่างดู เช่น ใช้กรอบเวลา breakout ที่ยาวขึ้นอาจจะ สองร้อย วันแทน ยี่สิบ วันเดิม เพื่อกรองสัญญาณรบกวนออกไป
อ๋อ ให้มันชัวร์ขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็กระจายไปเทรดในตลาดที่หลากหลายขึ้นมากๆๆๆ พร้อมกับลดความเสี่ยงต่อเทรดลงอีก ผลปรากฏว่าผลตอบแทนกลับมาเป็นบวกน่าพอใจเลย เฉลี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
โห สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ แม้จะมีช่วง drawdown หรือขาดทุนหนัก ๆ บ้าง เป็นธรรมดาของระบบ Trend Following อะครับ
แสดงว่าหลักการใหญ่ ๆ อย่างการตามแนวโน้ม การบริหารความเสี่ยงยังใช้ได้ดีอยู่ แต่รายละเอียดของกฎ เช่น กรอบเวลา ความเสี่ยง ต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัย
ถูกต้องเลยครับ หลักการยังเป็นอมตะ แต่รายละเอียดต้องปรับตามหน้างาน แล้วก็มีข้อสังเกตจากนักเทรดปัจจุบันด้วยนะครับ อย่างในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit เขาก็คุยกันว่าตลาดเดี๋ยวนี้มันเร็วขึ้น อาจจะมีพฤติกรรมแปลก ๆ จากพวก Market Maker ที่อาจจะเอ่อคาดเดาจุด stop loss ทั่วไปได้
เหมือน dollar stop loss เหรอคะ
อะไรทำนองนั้นครับทำให้การตั้ง stop loss แบบเดิม ๆ อาจจะโดนเกี่ยวได้ง่ายขึ้น หรือเกิดสัญญาณหลอกบ่อยขึ้น คือราคาทะลุไปแล้วแต่อ้าวกลับตัวทันที
อืมอืม
ทำให้การจะทำเป็นบอทเทรดอัตโนมัติ เต็มรูปแบบก็อาจจะต้องระวังเรื่องพวกนี้มากขึ้นครับ
สรุปแล้วเรื่องราวของ Turtle Traders กับหนังสือ Way of the Turtle ก็ยืนยันว่าการเทรดให้สำเร็จเนี่ย มันสอนได้จริง ๆ ด้วยระบบที่ดี วินัย แล้วก็การบริหารความเสี่ยง แต่ดูเหมือนว่าความท้าทายสุด ๆ จริง ๆ อาจไม่ใช่การเรียนรู้กฎนะคะ แต่เป็นการสู้กับใจตัวเองให้ทำตามกฎนั้นได้ตลอดรอดฝั่ง
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นที่สุด อย่างที่ริชาร์ดเดนิสเคยพูดไว้เลยนะครับ ประมาณว่า ผมบอกได้เลย คุณเอากฎการเทรดของผมไปตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ได้เลย แต่จะไม่มีใครทำตามมันได้หรอก กุญแจสำคัญจริง ๆ คือความสม่ำเสมอ วินัยต่างหาก รู้ว่าต้องทำอะไรกับทำได้จริงเนี่ย มันคนละเรื่องเลยครับ
จริงค่ะ ก่อนจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ ถ้าเรามีกฎที่พิสูจน์แล้วว่า เออ มันทำกำไรได้จริงในระยะยาว แต่ระหว่างทางเนี่ยต้องเจอกับช่วงขาดทุนติดๆกันเป็นเดือน หรืออาจจะนานเป็นปีเลยก็ได้ เราจะยังหนักแน่นพอที่จะยึดมั่นทำตามกฎนั้นต่อไปได้หรือเปล่า บางทีคำถามนี้อาจจะสำคัญกว่าการพยายามหากฎที่ดีที่สุดด้วยซ้ำไปค่ะ